โอ้ยอะไรเนี่ยกว่าจะได้เล่นสไลเดอร์ทำไมแถวมันยาวเหลือเกินโอ้ยเดี๋ยวแกนี่ อะไรเนี่ย <laughs> ดูชุดแกนี่
ทำไม
โอ้โห
หัวเราะอะไรชุดฉันชุดอันออกจะเช็คขี้จะตายอ่ะ
อะไรเนี่ย
อย่าไปอย่าไปไปไปขอทางหน่อยครับขอทางหน่อย
เจ้าหมี
แซงคิวว่ะเฮ้ย
ครับ
แกแซงคิวอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ขอทางขอทาง ขอทางหน่อยคนรีบรีบคนมันรีบเข้าใจเปล่าขอทางหน่อย
นี่ ไม่เคยเล่นสไลเดอร์หรือไงอ่ะเจ้าหมีฮะ
ไม่เคยอ่ะทำไมอ่ะคนมันรีบเข้าใจไหม
โอ้โห
เออ
อะไรเนี่ยแกนี่แล้วชุดแบบนี้แบบ แรงว่าเอา
เอาวิ่งมาแซงคิวเอา
เอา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 
เฮ้ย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 ไปไปเฮ้ยไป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 อยู่ข้างหลังไปไปไปอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
โอ้ย แซงคิวฉันเหรอเนี่ย นี่ ทุกคนคือเราอ่ะจะเล่นสไลเดอร์อันเนี้ยนะครับที่มันเป็นแบบว่าวนๆอย่างนี้โอ้โหแล้วแบบแถวยาวมากๆเนี่ยอยู่อันดับที่27กว่าจะได้เล่นโอ้28ละ
โอ้โห
แล้วก็ที่นี่เนี่ยเขามีม้าหมุนด้วยทุกคนโอ้เป็นสวนสนุกที่รวมฮิตทุกอย่างแต่ว่านะเรามีตังค์ที่จะแซงคิวอยู่คุณยาย
ฮะ
ขอแซงหน่อยแล้วกันด
ไม่
เฮ้ยอี
โอ้โห
ยากเล่นด้วย
ฉันก็อยากเล่นเหมือนกันดีแน่
เอาดูทำดิดูทำ
นี่ฉันก็อยากเล่นนี่ฉันรอจนเหงือกแห้งหมดแล้วจะต่อตอร์ปิโดเห็นไหมเนี่ยเหงือกฉันแห้งจริงๆนะเนี่ย
ขออนุญาตสงสัยนิดนึงอะไรเข้าฝันให้แกใส่ชุดนี้เนี่ยแกนี่ถามจริง
ว่า แกนี่เขาก็มั่นใจก็ปล่อยแกนี่ไปเถอะดูฉันสิยังใส่ห่วงยางเลยเห็นไหม
ของแกใส่ห่วงยางมันยังดูแบบดูเท่ดูแบบคนไปเที่ยวทะเลแต่แกนี่เหมือนแบบป้าถามจริงป้าจะไปไหนเนี่ย
เอ้าแกไม่รู้จักหรอชุดเล่นน้ำอ่ะเขาก็ใส่อย่างนี้กันทั้งนั้นแหละไม่เหมือนแกหรอกใส่ชุดคุณครูแล้วไปลงบ่อน้ำเนี่ยฮะ
นี่ พวกแกเถียงกันไปนะฉันไปก่อนไปละไปละแซงแล้วแซงแล้วนี่แซงแล้วไปเร็วเร็วแซงแล้วอุ้ยคุณยายระวัง
เอา
อุ้ยมันไม่ยอมคนนี้เขาไม่ยอมนี่เนี่ยฉันก็ไม่ยอมแกเหมือนกันอ้าว
เอาเดี๋ยว
ไปเลย
เอา
ไปเลย
มาที่เดิมเอากลับมาที่เดิม
กว่าเดิมด้วย
<laughs> อะไรเนี่ยเราเจ้าหมีอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ที่หนึ่งเห็นเป้าซูมดูดิ
โอ้โห
โอ้โหเจ้าหมีอะไรเนี่ย
คือแบบว่าคนมันรวยอ่ะทำไมอ่ะคือ
เจ้าหมีแก
ไม่อยากจะพูดเลยไอ้พวกชีพ
โห
รีบเกินไปปะแกรีบเกินไปปะ
ไอ้พวกชีพแบบว่าแบบอยู่แบบที่ต่ำไม่ได้ต้องอยู่ที่สูงไง
แล้ว ถ้าแกจะอยู่ที่หนึ่งนะแกถ่ายวิดีโอด้วยเลย
เนี่ยดูดิคือแบบเดี๋ยวนกรอบอีกรอบนึงเดี๋ยวไปอีกรอบนึงเลยเดี๋ยวดูเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลย
นี่ครับ ทุกคนเจ้าหมีมันไปถึงนั่นแล้วว่าปลายอุโมงค์สไลเดอร์นั่นแล้วว่าโอ้โหที่หนึ่งเลยอะ
เจ้าต่อตอร์ปิโดเรายังอยู่ที่24อยู่เลยแล้วจะตามกันทันไหมเนี่ยฮะ
นั่นน่ะดิทำยังไงเนี่ยเอาเจ้าหมีลงสไลเดอร์ไปแล้ว
ลงสไลเดอร์ไปเลี้ยงเนี่ย
ไปแล้ว
ก่อนไม่รอแล้วนะ
โอ้โห ดูสิ
เราต้องแซงคิวแล้วล่ะเจ้าต่อตอร์ปิโดไม่งั้นนะเรารอจนเหงือกแห้งเราก็ลงสไลเดอร์ไม่ได้สักที
อย่างคุณยายไม่เหงือกแห้งอย่างคุณยายตัวแห้งตัวแห้งก็ตายเพราะคุณยายเป็นปลาอยู่ในน้ำ
นี่ นี่ แล้วประเด็นก็คือกว่าจะได้เล่นโอ้โหเราเล่นม้าหมุนรอได้ปะคุณยาย
บ้าเหรอ ถ้าแกเล่นหมาหมุนรอแล้วแกก็ต้องออกจากคิวแล้วแกก็ต้องไปต่อคิวใหม่อะรอนานกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะนี่ฉันแซงคนนี้เลย
หรือไม่ก็ ปีนต้นมะพร้าว
ว่างเหรอไม่มีอะไรทำเหรอ
เดี๋ยว แกเป็นลิงเหรอฮะปีนต้นมะพร้าวเล่นเนี่ยฮะ
ไปละแซงละแซงละ
นี่เนี่ย
แซงละแซงละแซงละ14ละ13ละ12ละแต่รอบนี่11เป็นไงฉันอยู่ที่11แล้วโหดเวล่า
ตามมาติดๆแหละ
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อย
โอ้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 เจ้าหมีมาโอ้โหเจ้าหมีมาโอ้โหเจ้าหมีมาโอ้โห
เดี๋ยว โอ้โห
หน่อย
โอ้โห
โอ้โห
ครับ
เจ้าหมีโอ้โหโอ้โห
แล้วดูดิ
ขอทางคนรีบครับคนรีบ
เฮ้ย
นี่เนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวโอ้โอ้
หลบหน่อย
ลงไป
โอ้โอ้เดี๋ยว
สุดหล่อจะเล่นน้ำ
อย่าโอ้คุณยายนี่แหละอย่าเอาดิเอาดิ
คนรีบครับคนรีบคนรีบ
เอาดิคุณยายสู้ปะล่ะ
ฉันไม่สู้แกหรอกมาฉันสู้คนอื่นแทน
มาสิมาสิมาสิ
มา นี่แน
มาสิ่
นี่ดูหน้าซะก่อน
เดี๋ยวนะ
คนรีบครับคนรีบอะไรครับ
เจ้าหมีดูข้างบนสิผู้ดูแลกาดอ่ะ
อะไรครับ
เนี่ยกาดอ่ะ
ผู้ดูแลกากเอ้ยไม่ใช่ผู้ดูแลกากพูดผิด
นี่เขาหลับอ่ะ
ง่วงผู้ดูแลง่วง ผู้ดูแลง่วงแล้วเห็นเปล่า
เนี่ย เขาหลับอ่ะเอาแล้วถ้าเกิดคนจมน้ำทำไงอ่ะ
หลับอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ก็
ก็จมน้ำตายไปเลย
ปล่อยจมไป
เดี๋ยวสิอะไรนี่เอา
อ้าว
เดี๋ยว
จ้าเอ๋
อ้าวอ้าว
อ๋อนี่แหละเอาสิ
อย่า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 
เอ อนั่นแหละ
เอออย่าพวกเราต้องเล่นก่อนเนาะ
ไง
ไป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 
พวกเราพิเศษกว่าใครเขาหลบไป
ไปซะเจ้าหมีโ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
อ้ยอะไรอ่ะเจ้า
เฮ้ยใคร
ตีกันเองละ
หมีเอ
ใครอย่าตล
ตี
า
กอย่าตลกอย่าตบเดี๋ยวตบ
กันเองละ
สิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตบเดี๋ยวตบเดี๋ยวตบ
เอาสิฉันจะได้เล่นแล้วเอา
นี่แน่ของฉันจบ
นั่นไงเรียบร้อย
เจ้าหมีแกทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
ได้เล่นไหมเนาะวันเนี้ย
อย่างเงี้ยแหละหมีบอกไว้ก่อนเลยแกก็อยู่ข้างล่างของฉันละกันนะเดี๋ยวกันไอ้บ้า
นี่แหละตายซะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้บ้าต่อตอปิโดนิสัยไม่ดีดูทุเรศ
ไม่ประเด็นคือใช้ท่า Kill Person ใช่ไหมคือ
ทุเรศ
เสีย Robux เยอะมากเลยเท่าไหร่รู้ปะ
อะไร
อะไร
399 Robux อ่ะเพื่อให้ข้างหน้าตายอ่ะ
โอ้โห
ทุเรศมากอ่ะดูดิคนเราอ่ะดูโอ้โห
โอ้โห นี่
อยากจะเล่น
แค่การจะเล่นน้ำต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
แต่ดูดิ อยากจะเล่นจนใจสั่นเลยเหรอดูดิโอ้โหทุเรศอ่ะ
ใช่ <laughs> เดี๋ยวนะถ้า399แล้วถ้าเกิดเจ้าหมีมันแซงนี่คือแบบเสียแบบฟรีๆเลยนะเนี่ยเฮ้ยจะได้เล่นแล้วคนต่อไปแล้วทุกคน ฉันได้เล่นแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ลงสไลเดอร์แล้วเป็นไงโอ้โห นี่ครับ
ดูดิทุเรศอ่ะ
อุ้ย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 โอ้โห สนุกมากทุกคนแต่ทำไมกิ้งอย่างเงี้ยวู้ นี่เป็นไงมาสไลเดอร์สีชมพูมาสีแดงแล้ว
ยิ่งเป็นก้อนอือบอกเลยตอนเนี้ย
แต่มันยาวอยู่นะเนี่ยดูอุ้ยลงไปวู้นี่ครับให้ดูนะครับข้างนอกเป็นอย่างนี้นะครับหมุน หมุนชิว แต่ถ้าดูข้างในเพื่อนๆอาจจะอ้วกได้วุบนี่เข้ามาแล้วโอ้ยโอ้ยมืดมืดมืดนี่ลงมาสีน้ำตาลแล้วจะถึงสีชมพูอ่ะสีชมพูแล้วเตรียมลงน้ำทุกคนวู้ดี เดี๋ยวดูเจ้าหมีนะครับเจ้าหมีคนต่อมาปะ
ใช่ใช่หมีกำลังไปแล้วน่ะ
เอ้ยมีฟลามิงโก้ด้วยเหรอสระน้ำอันนี้เฮ้ยฉันขี่ฟลามิงโก้โอ้สระน้ำใหญ่อยู่นะเนี่ยทุกคน ฮึบมีห่วงยางตรงนี้ด้วยอุ้ยแต่เดี๋ยวสระลึกจัง <laughs> สระลึกมากโอ้ดีนะที่เราพกห่วงยางมาด้วยอ่ะถ้าจะไปจม <laughs> เจ้าหมีแกอยู่ไหนอ่ะ
ฉันอยู่ข้างบน
หรอยังไม่ถึงเหรอ
ฉันกดออกจากคิวมันก็อยู่ข้างบน
เอาหรอ
ใช่
เดี๋ยวฉันนอนสบายใจเฉิบเลยบนห่วงยางอันนี้ ไหนมีอะไรให้เล่นบ้าง
กำลังจะตามไปแล้วนะวู้ฮู้ โอ้ยกิ้งกิ้งโอ้ยเวียนหัวเวียนหัว
นี่ทุกคนมันมีอวตารตรงนี้ด้วยโอ้เดี๋ยวนะโครงกระดูกเหรอ โอ้แล้วก็ใส่ตรงนี้ได้ดีเป็นไงเปลี่ยนได้หมดนะครับอันนี้ฟรีนะครับไม่เสียเงินเลยถ้าเกิดใครลงมาข้างล่างอ่ะรีมูฟปุ๊บอ่ะรีมูฟกลับมาที่เดิมได้มีพรมพิเศษปึ๊บเอ้าทำไมใส่ไม่ได้อ่ะเอ้าเหมือนใส่ไม่ได้ทุกคนอ๋อหรือว่าอยู่ในนี้ไม่มีนะนี่ก็ไม่มี
สุดหล่อมาแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวลงมาแล้วเหรอ
มาแล้วเวียนหัว
เอ้าแล้วเจ้าหมีอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเห็นลงมาก่อนแล้วไม่ใช่เหรอ
หรอหายไปไหนแล้วอ่ะ
ฉันบอกว่าฉันกดออกจากคิวฉันนั่งอยู่ข้างบนรอ
เอาเหรอ
ไม่เชื่อแกก็ลองขึ้นมาดูฉันดิ
ประเด็นคือขึ้นยังไงอ่ะเจ้าหมี
แกก็กดออกจากคิวอ่ะ
ฉันอยู่ตรงสระน้ำอ่ะดิ
นั่นแหละแกก็กดออกอ่ะแล้วแกเอามาต่อคิวใหม่
อ๋อออกจากคิว
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละ
เอายังเล่นไม่เสร็จเลย
นี่เห็นไหมเห็นหมีเปล่าลองซูมดิตรงดูตรงร่มอ่ะร่มแบบ
เอ้า
ร่มชายหาดอ่ะเห็นเปล่า
แล้วแก ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงทำไงอ่ะ
คือแบบไม่บอกหรอกว่าทำไงอ่ะฉันดูพวกแกนั่งต่อคิวอ่ะคือแบบว่านั่งพักอ่ะนั่งดูแบบสบายๆอ่ะใจป่ะ
นี่ เร็วๆหน่อยจะเอาคอนเทนต์เร็วทำไง
เอาคอนเทนต์เหรอคะแกก็รอได้ที่หนึ่งอ่ะแล้วแกก็กดออกจากคิวอ่ะ
อ๋
แกก็
ยาย
อ
จะมายืนตรงฉันเนี่ยแหละ
สไลเดอร์น้ำลงมาแล้ว ว้าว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 
อ๋อต้องที่หนึ่งแล้วออกจากคิวเหรอ
ใช่กดออกจากคิวก็เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแบบชิวๆอ่ะแบบไม่ต้องไปต่อคิวเหมือนพวกแกไอ้พวกต่อคิว
ไหนฉันลองแซง
คือแบบว่าไม่
ฉันลองแซง
VIP เลยอ่ะ
ฉันลองแซง
ลองแซงดูดิ โอ้โหดูดิแซงคิวอ่ะแซงคิวอ่ะดู
เดี๋ยว แซงแบบรัวๆแซงแบบรัวๆ
ขอทางหน่อยครับคนปวดขี้ครับขอทางหน่อยครับ
<laughs> บ้าไอ้นี่มันแบบสไลเดอร์
ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับคนไม่เคยมีสไลเดอร์เล่นครับขอทางหน่อยครับ
ที่หนึ่งใช่ไหม
ที่หนึ่งใช่รอที่หนึ่งกันรอที่หนึ่งเสร็จปุ๊บใช่ป่ะพอใกล้จะสไลเดอร์แกกดออกจากคิว
เออ อ๋อมันจะไปอยู่ตรงนั้นเหรอมันเป็นบั๊กเหรอ
ใช่มันเป็นบั๊กบอกไว้ก่อนเลยเออรอแป๊บนึงรอ
อ่านี่เขาก็รับไปแล้ว
นั่นแหละเอออย่างนั้นแหละรอก่อนรอก่อนนั่นแหละเออเดี๋ยวรอพอใกล้สไลเดอร์นะ แกกดออกปุ๊บมันจะเด้ง
อ๋อแกก็เลยติดอยู่ตรงนั้น
แต่เฮ้ยติดที่ไหนเขาเรียกว่าบั๊กเหรอดูพวกแกแล้วดูดิเงินมันขึ้นเรื่อยๆเลยอะตอนนี้ฉันไม่อยู่3,000
จริงเหรอ
ล้านเนี่ยจะ4,000 ล้านแล้วด้วยบอกไว้ก่อนเลย
โอ้โห
เฮ้ยยืนแบบยืนตรงเนี้ยยืนแล้วได้เงินเนี่ยเข้าใจเปล่าฮะ
เอ้าเดี๋ยว ประเด็นคือฉันเห็นโซนิกอยู่ตรงนี้มาจากไหน
ไหนโซนิกเหรอฮะ
เนี่ย เออเอ้ยมันเล่นตรงนี้ได้ด้วยเหรอขึ้นมาข้างบนได้ด้วยเหรอ
มันได้อะบอกไว้ก่อนเลยอะ VIP จ่ายเปล่า
อ่ะไหนขอลองดิแบบเจ้าหมีนะครับอ่ะนี่เดี๋ยวลองดูใครมาถึงตรงนี้นะครับลองออกแบบเจ้าหมีดูไม่สไลด์
ลองดูดิ ลองดู กดออกกดออกเลยเห็นออกยัง
เอ้าไม่เห็นได้เลย
อ้าวทำไมไปต่อคิวตรงนั้นน่ะ
เออก็ออกแล้วว่ะกำลังสไลด์ออกมาอยู่ตรงเนี้ย
เอาแบบอะไรกดออกแล้วมันไปยืนตรงนั้นได้ไงอ่ะเดี๋ยวก่อน
นั่นน่ะดิเดี๋ยว
ลองดูสิ
เห็นปะไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวนะแล้วปาร์ตี้มันคืออะไรอะ pool party อะ pool party คืออะไรอะทุกคน
เอ้าเฮ้ยเหมือนฉันจะทำแบบหมีได้แล้วอะ
โอ้ย โอ้ยไม่ใช่ฉันกด pool party ทุกคนจะลงมาเล่นน้ำกันหมดเลย
อ๋อ
โอ้
ยายก็ลงมาด้วยใช่ใช่เมื่อกี้ยายลงข้างล่างแล้วสไลด์ขึ้นมาใหม่
โอ้
อ๋อก็คือทั้ง map อะได้เล่นน้ำกันหมดเลย
โอ้มีผู้ใจดี
อ๋อ
ยา
ผู้ใจดีให้พวกเราเล่นน้ำผู้ใจดี
โอ้ดีเนอะ
ใช่เพราะว่าเราจะแบ้บจัดปาร์ตี้สาดน้ำกัน
โอ จัดปาร์ตี้สระน้ำปาร์ตี้ริมสระนี่เองโอ้
ใช่
ผู้ใจดีอ่ะพี่โอ้สุดยอดเลยอ่ะผู้ใจบุญผู้ใจบุญ
ลงกันหมดเลยปะ
ลงฉันก็ลงแล้วเนี่ย
ว้าวนี่ไงลงมาแล้ว
ดูสิดูเย่เย่เย่
พวกเรา
ลง
ทุกคนได้เล่นน้ำแล้วเย่เย่
ดี
เย่มีอะไรเล่นบ้างเนี่ยดูดิฮะ
เจ้าหมีดูดิทุกคนลงมากันหมดเลยเห็นปะเนี่ย
เย้
นี่ไหลกันมาหมดเลย
มีคนใจดีมีคนใจดีเย
ดูดิทุกคนไม่ต้องต่อคิวแล้ว
่ อาต่อใจดีจังอ่ะผมไม่ต้องต่อคิวเลยอ่ะแบบนี้เขาให้ต่อคิวแย่งกันแกทำลายวัฏจักรโลกใบนี้ได้ยังไง
เอ้า ก็ ฉันต้องทำลายวัฏจักรการต่อคิวเพราะต่อคิวนาน
ฮะ ไม่ใช่สิวัฏจักรแบบว่าขี้ฉาขี้แบบขี้อวดขี้ฉา
ดูดิ
ฮะ
ลงมากันหมดเลยเห็นปะเนี่ยทุกคนก็จะได้เล่นน้ำกันหมดเลยเนี่ยเห็นปะ
บริษัทเมตาเหรอบริษัทเฟซบุ๊กเหรอฮะ
ดูแล้วคุณบอดี้ไปไหนอะ
ไอ
กำลังไหลลงไปอยู่คนหน้าฉันเขาค้างแล้วเขาไม่ขยับอ่ะ
งงมาก
มันไส้อุดตันเปล่าครูบอดี้ฮะ
ขออนุญาตขอยาขับถ่ายด้วยฮะช่วงนี้ท้องไส้ไม่ค่อยดี
นี่เจ้าหวี
มีอะไรบ้างเนี่ยฮะไหน
เตะบอลได้ปะ
เตะบอลเตะบอล
นี่ไง
เตะบอลแต่บอลไม่กิ้ง
แล้วทุกคนก็ไม่ต้องต่อแถวเลยนะเนี่ยมาเล่นกันได้เห็นไหม้
เย ทุกคนไม่ต้องต่อแถวแล้วเย
แจ๋วเลย
เฮ้ยมี speed
ขอบคุณ
้
ด้วย
ครับป๋า
ค่ะ
speed เท่าไหร่เจ้าหมีเร็วอ่ะ
ว้าว speed 100
เอา50ก็พอปึ๊บนี่ยืบนี่ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับการต่อแถวเล่นสไลเดอร์นะครับใครที่อยากมาเล่นแบบนี้ก็มาลองได้นะครับนี่พวกเรามาตรงนี้กันเร็วเล่นวอลเลย์บอลมา
ตรงไหนอ่ะ
โอเค
เอ๊ะบอลเลย์บอลชายหาดเนี่ยนะ เยอะไปไอ้พวกแบบพวกชีฟโอ
มา
ชิ้
ตัวอะไรเป็นหัวกะโหลก
ยายเป็นชาละวันไม่เคยเห็นเหรอมนุษย์จระเข้อะ
ดีเจ้าหมี
อะไร
ขี่ฟลามิงโก้สิเป็นไง
มีเป็ดน้ำบอกไว้ก่อนเลย
อ่ะ
เดี๋ยวมีเป็ดน้ำมีด้วยอ่ะ
ล องขึ้นห่วงยางสิ มันขึ้นได้มันขึ้นได้เออ
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ห่วงยาง
โอ้
ห่วงยางได้เล่นน้ำแล้วเย่
เฮ้ย
เฮ้ ฮ่าฮ่าจุ่ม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 
เดี๋ยวพวกเรา มา
ฮะ
ปิดจบตรงนี้กันดีกว่า
โดนแย่งที่อ่ะ
<laughs> ก็แซงคิวสิ
เดี๋ยวมันไม่ได้ต่อแถว
รับอะไร รับอะไรดีครับคุณหนู
โอ้ยเหมือนเลยอะ
ชุดได้อยู่นะชุดได้อยู่นะ
เหมือนชุดได้เลยอะ
ชุดได้อยู่นะ
รับอะไรไปครับคุณหนูคุณหนูอยากกินอะไรครับเดี๋ยวไปนี่แหละของฉัน
เอาไปเลย เอา ลุกเสียม้า
เดี๋ยว
เอา โอเคทุกคนก็จบไปนะครับกับแมปต่อคิวนะครับ
นวดเท้าให้ฉันดิ
สไลเดอร์นะครับ
เร็ว
มาเดี๋ยวยายนวดให้ยายเป็นองครักษ์
<laughs> ใคร อยากเล่นก็คอมเมนต์หรือว่าคลิกที่ลิงก์ได้นะครับ
ไปเสิร์ฟน้ำมาด้วยไป
ไปแล้ว
ขอบลูฮาวายนะ
บาย
เร็ว ยังอีก หัวเหม่งตรงนั้นน่ะ เอารถฉันไปจอดข้างหน้าดิ
ครับพี่ ได้ครับได้เลยได้เลย